สวัสดีครับปะน้อย อีสานไทยบ้านครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่งครับ วิธีการเพาะพันธุ์ตั๊กแตนครับมันโคมกันครับ นี่ครับ โคมกันอยู่ครับนี่ โคมแล้วมันไข่แล้วครับนี่ ไข่มัน โคมกันหลายคู่เลยครับ โคมกันหมดเลยเหรอครับ นี่ครับ โคมกันเต็มอยู่
ดูรถหน่อยติน น้องซิ่ง
ไปครับไปเบิ่งโตน้อยมันครับ ที่ อี พี ตอนนั้นครับ มันกำลังออกครับตอนนี้มันออกแล้วครับกำลังหลายครับไปครับ ไปเบิ่งตั๊กแตนน้อยกันครับ ออกแล้วครับ ออกหลายครับบาน ดำอยู่ครับนี่โดดดูเด้อดูเด้ออยู่ในใบตองกล้วยนะครับ ซุ่มกำลังสิออกก็มีครับ เริ่มลายเข้าลายเข้าแล้วครับ
เอาเงินนี่นี่เอาเงินให้เราเลย
โอ้โดดอยู่ครับไปครับไปเบิ่งอีก ลงเดือนหนึ่งครับไปนี่ครับ โอ้ยโดดเจ้าเจ้าเดียวเจ้าครับตัวนี้หลายเลยครับ โอ้ครับ อืมกำลังกินใบตองกล้วยครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง ครับออกไกลสิเบิดแล้วครับ หลายเลยครับ ตัวน้อยๆครับ
แต่ แต่ มันไม่ถูก ออกไปออกไปเอาเด็ดจาก
ครับลูกมันครับ
แต่ แต่
หาก็ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
น้องที่อยากทำที่เพียงแต่ตาย
ไต่มาครับไต่มาโอ้มันไต่เลี้ยงกันอยู่ครับผม
ตกบิ๊กบ้าโบปี
นะครับชมกันต่อครับ นี่ครับ โคมกันครับ เป็นคู่เป็นคู่ครับโคมละเริ่มวางไข่แล้วครับ และบ้านนี้ก็ ไข่มืดแล้วก็ จับพ่อจับแม่มันออกครับ ไป อันนี้แล้วครับไปขายครับบ้าน นี่ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ปะน้อยอีสานไทยบ้านก็สวัสดีครับ